สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้ก็ลองกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ Mass Builder Demo อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็หลังจากครั้งที่แล้วนี่ได้ปล่อยคลิปไปโอ้โหจะบอกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงอย่างท่วมท้นมากนะฮะก็เลยคิดว่าจริงๆมันยังมีอีกบางฟีเจอร์บางโหมดนะฮะที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ลองเล่นดูนะฮะเพราะว่าครั้งก่อนก็คือเราเช็คในส่วนของการทำสีต่างๆนะฮะแล้วก็ลองเล่นเนื้อเรื่อง demo 2ภารกิจไปนะฮะก็จะมีอีก session หนึ่งที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ลองเล่นอีกประมาณ 2-3 ตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่ตอนนี้เราก็กลับมาสู่ หน้าโรงเก็บหุ่นยนต์ของเราอีกครั้งหนึ่งกับตัว Padzang Mark 1นะฮะนี่ตัวนี้ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีบางโหมดที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ลองปรับแต่งนะฮะในส่วนของ ตัวนี้ฮะ ตัว Tuning นะฮะ1แล้วก็ตัว Development นะฮะซึ่งข้าพเจ้า ลองเข้าไปแวบๆหนึ่งแล้วนะในส่วนของ Development นะฮะที่อันนี้ยังไม่ได้ลองเข้าไปดูโอเค นี่มันจะเป็นส่วนนี้นั่นก็คือโซนอัปเกรดนั่นเองนะฮะนี่ จะบอกว่าข้าพเจ้าลืมตัวนี้ไปแล้วสนิทเลยเพราะว่าไม่ได้ลองเข้าดูมันเหมือนกับว่ามันจะมีให้เราอัปเกรดอยู่3ประเภทนั่นก็คืออัปเกรดในส่วนของ Engine นะฮะตอนนี้ข้าพเจ้าก็ลองปลดล็อกไปแล้วปรากฏว่ามันเป็น เหมือนกับเป็นการปลดล็อกฟรีนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราลองขยายออกมาดูกันนะฮะ ก็ตอนนี้เรายังโอ้ โห my god เฮ้ย เยอะมาก นะฮะนี่ วิเยอะจริงเยอะจริงอันนี้บอกเลย นะฮะ เนี่ยเพราะว่ามันจะมีบางโหมดบางเขาเรียกว่าอะไรนะบางอัปเกรดเนี่ยที่เขาบอกว่ายังเป็นในส่วนของการพัฒนาอยู่นะฮะก็เลยเหมือนกับว่าบางตัวก็ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะฮะ ก็เดี๋ยวมันจะมีรอเดี๋ยวต้องรอทางผู้พัฒนาเนี่ยทดสอบในส่วนนี้ต่อไปนะฮะนี่สุดยอดมากอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Engine นะฮะก็คือตัวเครื่องยนต์นะฮะ ต่อมาจะเป็นส่วนของตัว OS หรือระบบปฏิบัติการนะฮะก็มีให้อัปเกรดเหมือนกันฮะนี่เยอะมาก โอ้โห หลากหลายหลากหลายบอกเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราคือไปได้หลายสายเลยทีเดียวนะฮะในเวลานี้โอเค ถ้าเรากดอัปเกรดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามสีพวกนี้นะฮะมันก็จะอัปเกรดในส่วนของพวก stat ต่างๆนะฮะอย่างที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือของเรานะฮะนี่ตัวนี้ เหมือนกับว่าอัพแล้วเอาไปทำอะไรต่อก็ต้องเอาเป็นในส่วนของหน้า tuning นะฮะเพื่อเอาไว้สำหรับเอาไปปรับแต่งอีกทีหนึ่งนะฮะนี่อันนี้จะเป็นส่วนของ Architect หรือตัว ด้านสถาปัตยกรรมนะฮะก็คือตัวรูปร่างของหุ่นเนี่ยก็คือมันจะมีผลกับตัว frame ด้วยนี่ตัวนี้ มีผลกับอะไรบ้างมีผลกับตัว HP นะฮะแล้วก็ตัวค่าของชุดเกราะนะฮะนี่ตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของเพิ่มพวก ค่า stat ต่างๆอย่างเช่นค่า magazine ค่าพลังงานค่าน้ำมัน นะฮะต่างๆพวกนี้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการอัปเกรดของพวกเหล่านี้นะฮะก็คือมันจะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะฮะโอเคตรงนี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวไปดู section อื่นต่อไปโอเคต่อมาเราก็กลับมาดูที่ tuning อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครั้งก่อนที่เรามาดูตอนแรกที่ว่ามันยังไม่มีอะไรให้อัปเกรดใช่ไหมอันนี้ก็ มันจะมีผลตอนที่เราไปที่หน้าต่าง development เมื่อกี้นะฮะ เดิมเราเป็น Iron Engine อยู่นะฮะเราก็สามารถเอา ตัว Engine ตัวใหม่มาใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะนี่มันก็จะเป็นนี่ฮะเรามาดูทางซ้ายมือมันก็จะเพิ่ม stat เข้าไปนะฮะมันก็จะมี เพิ่มค่าโน้นนี้นั่นบ้างแล้วก็มีลดไปบ้างนะฮะส่วน เดี๋ยวลองใส่ดูนะฮะ นี่อัปเกรดไปแล้วง่ายมาก นี่ส่วนอันนี้ส่วนเกียร์นะฮะก็อย่างที่เราอัปเกรดมานะฮะยังเป็นของเลเวล1อยู่ เราก็ ใส่เข้าไปนะอันนี้ก็คือเป็น Metal Plating นะฮะเพิ่มชุดเกราะเข้าไปอันนี้ก็จะเป็น Microcontroller นะฮะเนี่ยฮะเราก็สามารถดู stat ได้อย่างแบบเต็มที่เลยนะฮะนี่ ประมาณว่าเราอยากเล่นเป็นสายไหนนะฮะก็ให้มาดู stat แถวนี้ได้นะฮะนี่ตรงนี้ ถ้าอันนี้ Heat Turbine มันจะเพิ่มในส่วนของการเร่ง แล้วก็ค่าเชื้อเพลิงนะฮะโอเคถ้าเป็น อันนี้อัตราการควบคุมการเผาไหม้นะฮะก็คือจะเพิ่มในส่วนของ power แล้วก็ตัวโจมตี physical ด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มในส่วนของ magazine load กับ ตัวถังเก็บพลังงานนะฮะนี่ตรงนี้ นะฮะอันนี้แล้วแต่เลยนะฮะเดี๋ยวเราเอามาเป็นตัวนี้แล้วกัน นะฮะนี่เราก็จะใส่ได้ละครบ3สล็อตตรงนี้ นี่ OS เดิมเราใช้ OS ปกติอยู่ นี่ Exoscale OS นะฮะนี่อันนี้รู้สึกจะเพิ่ม Shield กับ G Recover นะฮะแต่ว่ามันลด stat ค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก จะอัพหรือไม่นะฮะหรือเอาไว้เป็นตัวเดิมก่อนก็ได้นะฮะนี่อะไรนี้ก็จะมี stat ต่างๆนะฮะนี่ตรงนี้เยอะเวอร์ enhancement 1ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ ปรับปรุงเพิ่มเติมนะฮะนี่เยอะมากเราก็ใส่เข้าไป นะฮะอันนี้ก็ อันนี้ก็คือ long range ก็คือยิงระยะไกลนะฮะ เพิ่มความแม่นยำด้วยเป็นหลักนะฮะ แล้วก็เพิ่มอัตราการเจาะเกราะ แล้วก็เพิ่มพลังพลาสมาในตัว นะฮะตรงนี้ อันนี้ก็บวกเข้าไป บวก shield เข้าไปนะฮะตรงนี้ โอเค เรียบร้อย OS แล้ว ต่อมาในส่วนของ Architect นะฮะ ก็คือเป็นส่วนของโครงสร้าง เดิมยังเป็น frame ที่ frame ติดเกราะนะฮะ ก็คือ Armor Frame นี่อันนี้จะเป็นแบบ frame หนักหรือ Heavy Frame นะ ก็คือจะเพิ่มค่า HP นะฮะในส่วนของข้างบนนะฮะ Durable นะฮะ ก็จะเป็น 17,000 แต่เป็นลดค่าเกราะเหลือ 430 แทนนะฮะ อะไรประมาณนี้เนี่ยก็ลองปรับแต่งดูนะฮะ นี่ตรงนี้เจ๋งเวอร์ นะฮะ เหมือนกับว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะมีการ อัปเกรดเสริมซึ่งกันและกันนะฮะ ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นสายอะไรมากกว่านะฮะ ถ้าอันนี้จะเป็นสาย combat นะฮะ ก็คือสายโจมตีนะฮะ แนวค่า stat ของการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ซะส่วนใหญ่แต่ว่าเลือดก็จะลดลงนะ เพราะว่าแลกกับการโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะฮะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาย support นะฮะ ก็คือเพิ่มในส่วนของตัวทรัพยากรนะฮะ ตัว resource นะฮะ ตรงนี้ นี่อันนี้เราก็ถ้าเป็นข้าพเจ้าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเป็นเอาสาย combat แล้วกันนะฮะ เพราะปกติที่ผ่านมาจะเป็นสายแท้งนะฮะ สายโจมตีแบบแนวหน้าเสมอนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ เราก็เอามาชดเชยจากเมื่อกี้ที่เราอัพตัวนี้เราเลือดลดนะฮะ แล้วก็เอามาเพิ่มตัวนี้ก็ได้ นะนี่เพิ่มเกราะเข้าไปนิดนึงก็ยังดี อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ความแม่นยำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มพลังโจมตี อันนี้จะเป็นเพิ่มเกราะนะฮะ เพิ่มขึ้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของเราเลยนะฮะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะเพิ่มได้ถึง 3 อย่าง บางตัวเพิ่มได้แค่ 2 อย่างนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของเรา เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เพราะว่าชดเชยเลือดที่เสียไปจากตัว Combat Frame นะฮะ นี่ประมาณนี้ โอเค อันนี้เราก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนี่คือการปรับแต่งอย่างง่ายนะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับมันยังเป็น demo อยู่ เราก็รอการพัฒนาต่อไปแล้วใช่แล้วก็ โอเคครับ ต่อมานี้คือตัวที่สำคัญที่สุดที่ข้าพเจ้า ไม่ได้บอกไปในส่วนของตัวคลิปแรกนะฮะ นั่นก็คือนี่ Armor นะฮะ นี่คุณผู้ชมจำได้ไหมโหมดนี้ นะฮะ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำตรงไหนบ้าง เราทำ paint นะฮะ นี่แล้วก็ปรับแบบเขาเรียกอะไรนะ ปรับส่วนขยายต่างๆนะฮะ นี่ตรงนี้ นะฮะ ที่วันนั้นที่เรามา อธิบายในส่วนของการ ยืดหยุ่นที่ค่อนข้างละเอียดยิบแบบสุดๆนะฮะ นี่ เจ๋งเวอร์บอกเลยนะฮะ นี่ ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะฮะว่าการปรับแต่งตรงนี้มันละเอียดสุดๆนี่เห็นไหม มันเขาทำช่องว่างเว้นเอาไว้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่สมจริงมาก บอกเลยนี่คือฝีมือของคนไทยนะฮะที่ทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากนะฮะจริงๆมันมีเกมคนไทยที่เป็นแนวหุ่นยนต์เนี่ยเยอะมากหลักๆถ้าน้องๆรู้จักน่าจะเป็นโปรเจกต์ Nimbus นะฮะอันนี้เขาก็ทำแนวหุ่นยนต์แบบโคตรอลังอ่ะเผลอๆอลังแบบเทียบเท่ากับเกมญี่ปุ่นได้เลยนะฮะโอเค ต่อมาที่เรายังไม่ได้เล่นเลยก็คือในส่วนนี้ฮะ Armor เนี่ยจริงๆมีอีกเยอะเลยนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเราทำในส่วนของ ทาสีอย่างเดียวก่อนนะฮะนี่ ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยน Armor แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ นอ เฮ้ยนี่เป็นแบบ เฮ้ยแบบนินจาเลยอ่ะ นี่ <laughs> นึกถึงไอ้นี่เลยอะไรนะตัวนี้คล้ายๆกับ Verde Buster Gundam นะฮะมันจะเป็นกระจังหน้าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ยัง อ๋ออันนี้ต้อง อ๋อสร้างได้เลยเหรอ จริงดิเดี๋ยวลองดูสิ เอ๊ะเดี๋ยวว่าเอาตัวนี้ก่อนกัน นอ สร้างเรียบร้อย complete เดี๋ยวเราเปลี่ยน อ๋อนี่ กระจังหน้าตอนนี้ก็จะกว้างขึ้น บ้างนะฮะนี่ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดง่ายๆว่าเป็น craft พวก material ต่างๆนะ craft ชุดเกราะอะไรเงี้ยใช้เงินเท่าไหร่ 2,000 นะเงินนี้ได้จากอะไรได้จากการสู้รบในภารกิจต่างๆนะฮะ เอามาใช้ งั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น หน้านี้ก็ได้เอ้ยเอาหน้านี้ดีกว่า นี่เอาหน้านี้นอ คือหลายคนเนาะก็บอกว่าเฮ้ยกันดั้มที่ว่าใช่ไหม ในคลิปแรกโอเคเดี๋ยวเราไปดู นี่ฮะ เนี่ยจริงๆมันมีแต่งพวกลายอะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้รีวิวไว้นะฮะเรารีวิวแต่การทาสีนะซึ่งแค่ทาสีก็ละเอียดยิบแล้วนะฮะนี่ ตอนนี้วันนี้เราจะมาเปลี่ยน armor เล่นๆกันนะฮะอันนี้ส่วนหัวใช่ไหม มีอะไรบ้าง นี่มีเขาด้วยอ๋อนี่ เจ๋งเวอร์ ว้าอันนี้หัวใหญ่ นี่หัวมันจะเป็นแบบ หัวเป็นหัวทุยนิดนึงนะฮะนี่ตรงนี้เฮ้ยแต่เห็นมีเฮ้ยมีนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวขอดูกันนะลองซื้อสักอันแล้วกัน Blitz X U H นี่ เดี๋ยวเราใส่ นี่ เท่ว่ะเฮ้ยเจ๋ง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 เป็นเขาอย่างนี้เลย นะฮะในเมื่อเราทำการเปลี่ยนส่วนเขาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการทาสีเพิ่มแล้วกันในเมื่อตรงนี้ใช่ไหมเอาตรงนี้เป็นสีขาวแล้วกันขาวแพลทินัม โอเคแล้วก็ select นะฮะแล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็น สีดำ อ๋อเฮ้ยเท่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  เฮ้ยแจ่มแจ่มแจ่มอันนี้จะเป็นในส่วนของกระพุ้งแก้มนี่ แต่สิโอ้โห ไอ้ยะ เฮ้ยยิ่งแต่งยิ่งเท่อะดูกันนี่เดี๋ยวกันนะ โหนี้ก็สวยโหนี้ก็สวย เฮ้ยสวยหมดเลยอ่ะ นี่อันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรด เฮ้ยเอาหูนี้ก็ได้เออสวยสวยสวยเอาอันนี้แหละ โอเคเอาอันนี้ก็ได้นะฮะ สวยงามมาก ที่ว่ามีหลายๆคนถามว่าพี่ฮะพี่ฮะ มันปรับแต่งชุดเกราะได้ไหมฮะนี่แหละฮะ <laughs> เราซื้อเกราะมาใส่เลยนะฮะโหสุดยอดมาก เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะนี่ตรงนี้ นี่ อย่างงามอ๋อของ Star Bridge X ซื้อมาเหมือนกัน นี่ได้มาแล้ว อ๋อเป็นเขาอย่างนี้เลยนี่โอ้โห <laughs> อลังการเวอร์บอกเลยนะฮะนี่ตรงนี้ ใครที่เคยมาเมนว่านี้แบบภารกิจอาจจะ ไม่เท่าไหร่แต่ไอตอนแต่งหุ่นนี่แหละล่อแบบประมาณเป็นชั่วโมงเลย <laughs> อะไรนี้นะฮะสวยงามมากวิชอบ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  โอเคครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ ข้าพเจ้าก็จะทำการ speedrun เหมือนเดิมนะฮะเพื่อความรวดเร็วโอเค go เสร็จเรียบร้อย นะฮะนี่แต่งเพิ่มแล้วนะนี่ปีกวิชอบปีกอันเนี้ยสวยงามดี นะฮะแต่จะบอกว่าตอนเลือกเนี่ยมันจะจริงๆมันจะมีปีกใหญ่นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะมันจะบังหุ่นซะหมดนะฮะแล้วก็เอาปีกนี้แล้วกัน เห็นปีกแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะคล้ายๆของอะไรนะนึกก่อน มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับทอลกีสกับซีนันจูนะฮะรวมกันหรือไม่ก็ คล้ายๆกับไอตัวปีกคล้ายๆของดับเบิลโออะอะไรอย่างเงี้ยสวยงามดี นี่แล้วก็ส่วนเขาเนี่ยส่วนหัวเนี่ยก็ มีเขาเพิ่มเติมนะตรงนี้ที่เราทำไปตอนแรกนะอันนี้ก็กระจังหน้าเปลี่ยนนะฮะกออกเปลี่ยนคอกพิษเปลี่ยน แขนซ้ายเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมนะฮะส่วนแขนขวาก็เปลี่ยนใหม่นี่เป็นเวอร์ชันแบบ แขนแดงนะฮะนี่ตัวนี้อันนี้ก็เปลี่ยนส่วนชิ้นส่วนขาก็เปลี่ยนนะนี่ พอมาเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี้ยนึกถึงไอ้นั่นเลยนึกถึงแบบสไตล์กันดั้มมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะเนี่ยพอมันจะมีแบบ มีแง่งขาออกมานิดนึงนะฮะอะไรอย่างนี้เจ๋งเวอร์นะฮะโดยรวมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ แจ่มมากนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบแจ่มเลยทีเดียว มีน้องๆหลายคนอาจถามว่า เอ๊ะหุ่นมันจะแต่งเกราะได้ละเอียดขนาดไหนก็อย่างที่เห็นนี่แหละฮะก็คือแบบ ละเอียดยิบเลยนะฮะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆอย่าง Gundam Breaker นะฮะ ถ้าเป็น Gundam Breaker เนี่ยอย่างมากก็คือมันจะเปลี่ยนแบบเป็นแขนแบบเป็นทั้งดุ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมนะฮะเอาแขนของกันดั้มตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาใส่ทั้งดุ้นเลย นะฮะหรือไม่ก็เป็นเกาะตัวของตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาใส่นะฮะแต่ว่าสำหรับเกมเนี้ยนะฮะก็คือแบบละเอียดยิบเลยอะตั้งแต่ข้อตรงเนี้ยข้อเนี้ย1ชิ้นข้อตรงนี้ก็อีก1ชิ้นอันนี้ก็อีก1ชิ้น มือก็อีก1ชิ้นนะฮะ แค่แล้วก็ส่วนของใบหน้าเนี่ยอย่างที่เราเคยรีวิวกันตอนทาสีนะฮะก็แยกเป็นส่วนๆแล้วฮะก็คือ กระจังหน้าส่วนหนึ่งแก้มส่วนหนึ่งหัวส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพูดง่ายๆว่าละเอียดยิบแบบละเอียดโคตรๆเลยนะฮะเนี่ย ขนาดซูมใกล้ๆแล้วดูแบบดูมีความเป็นแบบรายละเอียดเป็น detail แบบ สวยงามมากนะฮะ ควรค่าแก่การรอคอยตัวเต็มเป็นอย่างยิ่งนะฮะนี่ โอเคในเมื่อเรา ทำการ ปรับแต่งหุ่นตัวนี้แล้วก็ขอตั้งชื่อว่า Padzang Mark 1 Red Arm Custom นะฮะนี่ตัวนี้ นี่ สวยงาม แล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือข้าพเจ้าก็ทำการ tuning หรือปรับแต่ง อุปกรณ์ภายในเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาหุ่นตัวนี้ไปทดสอบในภาคสนามกันเลยดีกว่านะฮะโอเคไปโอเคครับตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่หน้า mission อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่ คุณผู้ชมเห็นในคลิปที่แล้วนะฮะก็คือเราจะมีแค่2ภารกิจหลักๆเท่านั้นเองนะฮะในส่วนของ demo นะก็คือมันจะเป็น training ground แล้วก็ ตัวภารกิจหลักเลยนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปสู่ภารกิจหลักกันเลยดีกว่าไป โย padzang อีมัส โอเคบินมาอีกครั้งหนึ่งบีสมอยแคนยอนเฮ้ยแต่เอฟเฟกต์แบบสวยมากอ่ะ ของอาวุธเนี้ย
Mission start.
โอเคเดี๋ยวก่อนนะว่าเรายังจำได้อยู่ไหมนี่โอ้ ล็อกเป้าล็อกเป้า นี่โอ้โหกระเด็นเลย นี่เหมือนเดิมเฮ้ยนี่ เดี๋ยวนะโอ้ยเจ็บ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  นี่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  นี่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  นี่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  โอ้โหโอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน นี่ ยังอาวุธเหมือนเดิมอยู่นะฮะนี่ เมื่อกี้เรา บวกมากไปหน่อยนะฮะ reload ก่อน reload ก่อน แต่ใช้ปีกเนี้ยก็สวยดีนะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคเฮ้ยนี่ร่วงไปแล้วหนึ่งตัว นี่ยิง missile โน่เจ๋งเจ๋ง missile ยิงสวยดีชอบชอบชอบ นะโอเคไปต่อ เดี๋ยวเราเปิด อุ้ยตกจริง <laughs> เปิดมาเดิม น่า เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวดูกันนะ นี่เรามี3อย่างนะ อันนี้เราเปลี่ยนหอกไปให้เป็นหอกน้ำแข็งนะฮะโอเคเดี๋ยวลองดู รู้สึกเหมือนจะหนักขึ้นเล็กน้อยนะโอเค เดี๋ยวดูซิมายังมาละโอ้ นี่ โอ้โหเป็นศูนย์เลยอะ แสดงว่าใช้ธาตุน้ำแข็งไม่ได้ใช่ไหมต้องใช้ธาตุไฟเหมือนเดิมเอ้ยใช้ธาตุข้อ หลบก่อนนี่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  เฮ้ยนอหลบเฮ้ยไอ้ไอ้ โอ้โหเจ็บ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  ยิง missile ไม่ได้ นี่คือความร้อนอ๋อ โอ้โห โอ้โหเจ็บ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  เฮ้ยเดี๋ยว ดูไม่ทัน ล้มละ เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน รอก่อนนะ นี่เอาลืม reload เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบ นี่วิ่งก่อน ถอยไปตั้งหลักก่อน นี่งอปืนแรงกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอเคเก็บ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  เรียบร้อยเปิดเครื่อง ยืดนี่เรียบร้อย อ๋ออีกแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะ มีอีกไหมอ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เก็บก่อนนะเนี่ยดูสิครับโอ้โหแบบ สวยงามมากบอกเลย นี่ คือจะบอกว่าเป็นเกมที่แต่งหุ่นได้สนุกสนานมากนะฮะบอกไว้ก่อน ซึ่งตอนนี้ในโหมด multiplayer ก็ใน demo ยังไม่มีนะฮะอาจจะต้องรอตัวเต็มต่อไปนะฮะ แต่เชื่อว่าถ้าตัวเต็มออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่าน้องๆเนี่ยอาจจะแบบว่า อาจจะไปฟาร์มในภารกิจหลักก่อนแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาถลุงกับการแต่งหุ่นเอาไว้สู้กันนะฮะนี่เจ๋งมาก เชื่อแน่นอนว่าจะเป็นอย่างนั้น โอเคมายิงนี่นี่นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป นี่พวกนี้จะตายง่ายหน่อย โอเค เตรียมตัวจะเจอบอสได้แล้วเดี๋ยวนะ มีอะไร อ๋อนี่ไงได้ละปืนใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย โอ้มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อ๋อ นี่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 อุ้ยเจ็บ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  อ๋ออีกรอบอีกรอบ โอ้โหโอ้โห โอ้ยนี่ไงบอสมาแล้วบอสมาแล้ว เออ ยิง โอ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยปืนนี้แรงไอ้ปืน โอ้ยพูดบอกไม่ถูกเดี๋ยว ใจเย็นก่อนนะ อ๋อแต่ปืน energy มันต้องใช้พลังงานด้วย เอาปืนแบบนี้ไปก่อน เราจะต้อง ไม่โบกมากจนเกินไปนะเพราะว่าโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เอฟเฟกต์รุนแรงมากนี่นี่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปงองอ โอเคได้อยู่ อ้าวกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหโอ้โห นี่นี่นี่ ยิงเข้าไป ว้าจุ๊บ จุ๊บไปแล้วจุ๊บไปแล้วอุ้ย เดี๋ยวแรงเกินไม่เอา นี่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  ต่อตั้งไปยิงปากเข้าไป โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่อ้าว
Mission clear.
เฮ้ย อ่ะรอบนี้จบเร็วฮะ เฮ้ยไม่เหมือนตอนแรกเลยตอนแรกแบบช้ามาก โอเค ถือว่าจบภารกิจได้อย่าง สวยสดงดงามมากนะฮะ โอเคเรียบร้อย โอ้ นี่ หุ่นโคตรสวยบอกเลย ไป นี่โอ้โห ชอบชอบชอบอันนี้เจ๋งมาก ถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งจะได้เนี่ยมันกับว่าพอเราจบภารกิจปุ๊บเราก็จะได้ไอเทมมาเพียบเลย โอเคเราก็กลับเข้าสู่ โรงเก็บอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะว่า multiplayer ตอนนี้มันจะเขาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่เราก็ยังเล่นไม่ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือว่ามันจะมีทั้ง Co-op Mission แล้วก็ PVP นะฮะก็นั่นก็คือ การเอาหุ่นยนต์ของเรามาสู้กันกับผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่อยากได้มากนะเชื่อเห็นน้องๆมันมาเม้นหลายคนแล้วแบบว่า พี่ฮะอยากแต่งหุ่นเอามาตีกันจังเลยฮะนี่แหละ มีแน่นอนนะฮะในส่วนของตัวเต็มนะฮะก็เดี๋ยวอดใจรอกันต่อไปนะเดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะคอย ติดตามในส่วนของ Facebook Fanpage ของ ผู้พัฒนาคนนี้นะฮะ Vermillion Digital นะฮะผู้พัฒนาคนไทยนะฮะผู้สร้างสรรค์เกม หุ่นยนต์ชื่อดังตัวนี้นะฮะ Mass Builder นะฮะที่ ฝรั่งให้การยอมรับว่าสวยงามมากและแต่งได้ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะฮะยิ่งกว่ากันดั้มเลยนะฮะนี่ประมาณนี้ โอเคถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ Mass Builder และอยากสนับสนุน นักพัฒนาชาวไทยนะฮะก็อย่าลืมไปติดตามในส่วนของ Facebook Fanpage ของ Vermillion Digital ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวข้าพเจ้าจะแปะไว้ตรงลิงก์ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์แล้วก็ สนับสนุนเกมนี้เกมฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะฮะโอเคสำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ